พระพุทธองค์ได้เคยตรัสไว้ว่า เมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว ธรรมวินัยที่เราตรัสแล้วบัญญัติแล้วจักเป็นศาสดาแทนเรา ตราบใดที่ยังมีผู้ปฏิบัติตามธรรมวินัย โลกก็ไม่ว่างเว้นจากพระอรหันต์ ก่อเกิดมหาวิทยาลัยอันยิ่งใหญ่ เลี่ยงลือนามว่ามหาวิทยาลัยนาลันทา ผลิตนักศึกษามหาปราชญ์ทางพุทธศาสนาเผยแผ่ออกไปยังนานาประเทศนอกเขตชมพูทวีปอย่างยิ่งใหญ่ไพศาล ซึ่งเป็นยุคแห่งการรุ่งเรืองถึงขีดสุดหลังพุทธปรินิพพานยุคหนึ่ง และแล้วความรุ่งเรืองก็ถึงการดับฉับพลัน เมื่อกองทัพพวกนอกศาสนามิจฉาทิฏฐิผู้มีอำนาจ จับศาสตราวุธทุกประเภทเข่นฆ่าพระสงฆ์ในพุทธศาสนาผู้สงบให้ล้มตายนับแสน พระสงฆ์ผู้เป็นตัวตนถูกพิฆาตอย่างน่าอนาถ มหาวิทยาลัยนามว่านาลันทาถูกไฟเผาด้วยฝีมือเหล่านอกรีต และคำสอนได้รับการสืบทอดจากสำนักพระเถระและทิสาปาโมกข์ผู้หลงเหลือและสืบทอดจากลังกา จนมาถึงสยามประเทศ เมื่อพันปีหลังนี้เป็นต้นมา กล่าวถึงสยามประเทศเขตแผ่นดินทองนามว่าสุวรรณภูมิ พระมหากษัตริย์พระนามว่าเจ้าฟ้ามงกุฎรัชกาลที่สี่ มีความเลื่อมใสอย่างใหญ่ยิ่ง พระองค์ท่านได้เสด็จออกมหาภิเนษกรมณ์ ปฏิบัติตามคำสอนแห่งองค์พระศาสดาด้วยศรัทธา โปรดให้พระบรมวงศานุวงศ์ได้เรียนรู้อุ้มชูอุปถัมภ์บำเพ็ญบุญตามหลักพุทธศาสนา ก่อเกิดพระเถรานุเถระที่เป็นเชื้อพระวงศ์มากมาย มีสมเด็จพระสังฆราชเจ้าหลายพระองค์ และแล้วได้ก่อเกิดแห่งมหาวิทยาลัยพุทธศาสนา นามว่ามหามกุฏราชวิทยาลัย ใช้เป็นพระนามเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แห่งองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยแท้
เทิดองค์ญาณสังฆราชา มุทิตาอภิวาทผู้ทรงธรรม ทรงเมตตาบารมีทรงชี้นำเผยแพร่พุทธธรรม ให้เกริกไกร เชื่อกรรมทำดีกันเถิดนา คือสัจจาทรงกรุณาสั่งสอนไว้ ให้ทุกคนจงก้าวพ้นจากเวรภัยหยุดการเวียนว่ายตายเกิดกันเถิดนา ทรงเป็นพระบิดรแห่งหมู่สงฆ์เป็นมิ่งขวัญมั่นดำรงศาสนา ครูผู้ให้เปี่ยมฤทัยด้วยพระเมตตาดังฝนรินจากฟ้า ชุ่มช่ำใจ ทุ่มเทกายและใจเปี่ยมศรัทธา ศาสนาให้ยังยืนสืบต่อไป แน่ในลาสาธุชนซาบซึ้งใจ แซ่สองสรรเสริญให้ อายุวัฒนะมงคล ทรงเป็นพระบิ ดรแห่งหมู่สงฆ์เป็นมิ่งขวัญมั่นดำรงศาสนา ครูผู้ให้เปี่ยมฤทัยด้วยพระเมตตา ดังฝนรินจากฟ้า ทรงเป็นพระบิดรแห่งหมู่สงฆ์เป็นมิ่งขวัญมั่นดำรงศาสนา ครูผู้ให้เปี่ยมฤทัยด้วยพระเมตตา ดังฝนรินจากฟ้า ชุ่มช่ำใจ